อ๋อตอนนี้นะคะ
อ๋อตอนนี้นะคะ
คนที่มา คุณพิธาได้มาถึงขบวนแล้วนะคะ
ระวังมาระวังมอไซค์ระวังมอไซค์ ตลาดแตก
เข้าไลฟ์แล้ว
ระวังรถนะครับระวังรถพยายามเดินเข้าในกลวยนะครับพยายามเดินเข้าในกลวยพยายามเดินเข้าในกลวยระวังรถ ระวังรถขวาพยายามเดินเข้าในกลวย
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศภาพบรรยากาศของ Thailand Pride นะครับ
ระวังรถขวา
ทุกคนคะพี่พิมมาถึงแล้วนะคะ แล้วก็มาสายค่ะ
คุณทิมพิธาเพิ่งมาถึงนะครับโอ้ช่าง
มาสายนะคะเป็นเรื่องธรรมดา
งดงามมากนะคะเป็นภาพที่น่าจดจำที่สุดเลยนะครับวันนี้ เป็นภาพที่น่าจดจำมากนะครับครับมีทั้ง คุณใหม่และ มี คุณช่อก็มานะคะวันนี้ทุกคนดูปังมาก
ระวังรถนะคะ
ระวังรถนะครับ ความสำเร็จของสมรสเท่าเทียมต้องยกให้ก้าวไกล
เออ
อ่าไปค่อยๆก้าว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  ระวังรถระวังรถค่อยๆก้าว